ไปเกี่ยวเขาเว้ยผู้สื่อข่าว
ขออนุญาตนะครับทุกท่านครับวันนี้ก็ เป็นวัน ปีใหม่ แล้ววันนี้พี่น้องของเราก็เดินทาง กลับ
รถนี้เครื่องมันง่ายขนาดนี้
อ่า เราเป็นพคลของของประจำรถใช่ไหมครับ
ครับผม
มีความพร้อมเท่าไหร่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ พักผ่อนมาเต็มที่
ครับผมนอนทั้งวันเลยครับ
ผู้ผู้โดยสารนี่ปลอดภัยแน่นอน
ครับ ขับสองคนอยู่ครับ
ขับขับกี่คนครับ
สองครับ
อ๋อ มีมือสำรองด้วย
ครับ
โอ้ครับ จะจะเดินทางไปไหนครับ
ไปกรุงเทพค่ะ
ทำงานที่กรุงเทพเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อ ปีหนึ่งกลับบ้านกี่ครั้งครับ
กลับสองครั้งตามเทศกาล
อ๋อ ก็มีปีใหม่สงกรานต์อ๋อ
ค่ะ